น้องแม่น้องสิงไซนี่ เออ โอ้พี่น้องเลย หลายขนาด แม่นแม่นเป็นเสื้อผ้าชื่อนะ เจ้าเพิ่นโอ้ข่อยก็ได้กระเป๋าใส่ไป
ก็คักเท่านั้นนะติ ใส่อะไรเป็นครึ่งเดือน มาแต่ครึ่ง
<laughs>
เดือน
กินแล้วบ่ข้าวน้ำ พร้อมบ่ ยาวได้ถึงเฮ็ดถึงบ่ได้โซ่ได้ เพื่อนยายวันทับดูได้บัดนี้ เอาพี่น้องเลย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสู่คนนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่เตียงก็ อ่าโตพี่น้องเอ้ยมา อ่าเปิดภาพมาวันนี้ก็เต็มอายะเอ้ยจักมีหยังมียาพี่น้องเอ้ยป้า มีหยังดีเนาะพี่น้องเนาะ อืม เสื้อผ้า
ดีหรือเปล่าพี่
เออ พี่น้องมีแต่เสื้อผ้า เออ อันนี้เราล่มบ่
นั่งก่อนพี่นั่งก่อน
เราล่มบ่
ก่อนไม่ก่อน
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม สะดุดเหรอครับ
ไม่ค่ะขามันแพงมัน
อ๋อ อ๋อ
มันแบบนี้
เสียงกึกหรือเปล่าพี่เมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นไรหรอก
นั่งก่อน
ลงผิดจังหวะ
ครับ
คิ้วโคงเยอะด้วยเนาะ
ดูก่อน
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมาก
ครับครับ
นั่ง
นะ
ครับครับ
ก่อนพี่อย่าเพิ่งไป
นั่งก่อนก็ได้
ขึ้นมานั่งร่มๆไหม
ไม่เป็นไร ไม่ไม่
อย่าเพิ่งฝืนนะพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้ามัน
ไหวไหมครับ
ผมเคยพลิกแล้วเผลอฝืนไปพลิกอีก
<laughs> กำแพงนคร ไทยจะจ่อย โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม กระเป๋าแล้วป่ะ อ๋อ มาจากบ้านเดียวกันพี่น้องเว่าไทยจะจ่อย อ่า กับ เห็นได้เสียงมาเบิดเฮาบาน อืม <coughs> โพดโพ พี่น้องเอ้ย อ้าวโธ่ เนาะ <coughs> มาเดี๋ยวกลับรถก่อน อืม <laughs> กลับรถก่อนกลับรถก่อน <coughs> น้องแม่น้องสิงไซนี่ อ่า
เอ๊ะว่ะ
โอ้พี่น้องเลย หลายขนาด
ได้เป่าเท่าไปบาทนี้ <laughs> อ่าโธ่
โอ้ย แม่เครื่องพนมมาฝากพี่น้องเลย อ่ะ เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน แล้วบ่ จำพ้น
เสียชิวเสียชิว ยันชีวิตทั้งนั้น
พอได้อยู่แล้วเป็นไง เอาของขึ้นกันหน่อย โอ้ย เติมตาเลยพี่น้อง
เล่นเล่นมันนี่ก็ได้
อ่าว่าสิไปเอาของไม่วันอีกบอกว่าได้
บ่
จะชงบอกแล้วท่านได้เนาะ โอ้ มีน้องสิงไซ
น้องสิงใจ
เอา แม่นบ่เลยนี่
แม่นมาเลย
คือหลายเสียเฮ้ยนี่ เอามีน้องสิงไซบ่เลย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อืมอันนั้นก็แม่นหมดส่งไล่นะ
แม่น แม่นบ่ทีบ นี่ก็แม่น
เจ้า
อ๋อของเบาเตียง
อื
เจ้าเดียวบ่หนุ่ม
มหึ
เจ้าเดียวบ่
แม่นของแม่เพิ่นผู้เดียวหั่นแหละ เพิ่นเอามาฝาก
แม่น้องสิงใจ
อืมไปใช้นี่ไหนเบิด <laughs> โพดโพ
เป็นแหนบเป็นแหนบอยู่ดิ
มีแต่ว่าเอาของเฮานะขึ้นก่อนเพราะว่ามันต้องยัดเข้าในของไผแท้นี่
แม่น โว้
ของ นั่นของว่าของพวก นั่นเขามาตื่นเช้ามาเห็นซองผมเลย ของเพิ่นครับของสิเป็นของเพิ่น เออ
โอ้
เขาสิเนี่ยนะ เออ ของมาฝากเพิ่นเอา
เป็นบริษัทป้าแม่บ้าน นี่ก็ของไผ เพิ่นฝากมา นี่ของค่อยบ่นะ
แม่น
มาเอาของเฮาเนี่ยเข้าในกัน ฮาก็
จัดไปจัดไป
อืม
ตัวนี้ของของไปตัวนี้
บางตัว
แม่นบอกใหญ่ๆนี่ได้
แม่นแม่นเป็นเสื้อผ้าชื่อนะ แต่เพิ่นโอ้ข่อยก็ได้กระเป๋าใส่ไป
ก็คักเท่านั้นนะติ ต้องเป็น
ใส่อะไรเป็นเครื่องเดือน
มาแต่เครื่องน้องไง
เดือน
เดือนหนึ่งผู้ดี ใหญ่คักเครื่องอยู่บาดนี้
เสื้อผ้าเลย
คักแน่ลี
บ่เดียวจบ
เสื้อผ้า
เอาเดียวดูเรื่อง
นี่นะ
เออ
เสื้อผ้า
คักแน่ลีนะ กระเป๋าไว้มันเนาะ ใหญ่อยู่ดีกว่า ส่วนไหนก่อน
โอ้ย ยังฮะ
การน้ำมันออกมาไป
ไผ่วะ
ใส่ ตัวใหญ่ลงไปเนี่ย
กระเป๋าของแล้วประตู
เห็นบ่
โมเมนต์อันอันเออไม่เอามารถแต่ว่าเพิ่นว่า เอามาเอามา แต่เพิ่นว่ากระเป๋าข่อยกระเป๋าจะเฮาน่ะเอามาก่อน โอ้ย
เจ้าบ่จะ แม่นเอาบ่ อันนี้ใช่
เดี๋ยวจะเผากันน้ำนะเอาอัน อันนั้นจะมาก่อน
เราจะเอาลายรีบจดหนามา นี่แม่น
บ่ฮู้เลยใช่ไหมบ้านนะถามแม่บ้านเนาะ พอบางเทื่อเพิ่นก็มาฝากไว้บ้านเฮาบ่ฮู้
ป้าครับ อันผมถามนะครับเป็นกระเป๋าตัวนี้เป็นของใครเนาะ ที่มันว่างอยู่นี่ครับ ยันเพิ่นยันว่าเพิ่นเอาฝากก็ได้ป้า เออ นะ โอ้ครับผม
ควบคุมรถบ่ได้เว้นนี่เนาะ
เว้ยนั่นเราจะตามหานี่แม่นบ่
อืม มา
อย่างเลย
น้ำก็เอามา มาใช่
จังหวะ
ฮะแม่มก็แม่นบ่ใช่
แม่นบ่
บ่แม่นติ
แม่นบ่น่ะ
เออเอาไปเอาไปดูสิโอ้ยน้ำเพิ่น
โอ้โหแม่นบ่
เออ
เขาเห็นตั้งอย่างนี้เนาะเปิดนึกว่าแม่นนี่แม่นบ่
ว่าอยู่ว่าดิ
แม่นบ่ตัวนี้
เอาของใครเลยเดียว
ตาม
บัดเอายกขึ้นมีคนเด้อ
ของลูกค้าแต่กระเป๋าลากกับสีขาว
เนาะกูว่านั่งเผาอยู่ซะดอก
เอาน้ำเพิ่นเมื่อเฮงเนี่ยเราหาน้ำบ่เห็น
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยก็เสียน้ำมากินดูเห็นตายเวทกลับอีก
แล้วสินัดว่าโอ้ยคนชื่อไว้แล้ว
เออ
มาเป็นเว้นเนาะ
ของห้องหนึ่งสาม
อ๋อ
อันนี้ใช่ ที่ของลูกค้า
ขึ้นกับขึ้นกับเจแล้ว
ครับ
ครับผม
นะ ไม่แน่ใจ
ทำไมแกไม่เอาเข้าไปของเอาไป
แกฝากไว้อยู่ แต่ว่าแกจะกลับมาลูกสาวจะมา
ในห้องตรงนี้แหละ
นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยร้อยเรียบพี่น้องในบ้านนี่
เดี๋ยวไป
อืม พอได้อยู่
ไปบ่
เมื่อเอาอีก จะกล่องจะได้ อ่า นี่ไรเฮ้ย เป็นอะไร กินแล้วบ่ข้าวน้ำ พร้อมบ่ ยาวได้ถึงเฮ็ดถึงบ่ได้โซ่นะ เพื่อนยายบ้านทับดูแล้วบัดนี้ อ่าพี่น้องเอ้ย สิมาแวะเอา อันนั่นอยู่เพื่อนยาย วันอยู่มุกทหารอีกจักหน่อยนึง
ไปใช้บ้าน นะ ไปใช้
ไปไว้ให้กลัวกะจี
มันทนแดดเลย
ปุ๊บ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 ไปอยู่ อ้าย ไปจะเดินทางบักละ ไปบ่เมื่อบ่เมื่อบ้านเฮาบ่ เมื่อบ่ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม่ยินบ่ถามนะ หืม
อันหน้านี้บ้านนี่ ยึบยืนจึกจัก
อืม
ไอ้สีฟ้านี้ไม่ไม่น่าจะใช่นะมีแค่สองใบ สองน่าจะของบอเตียงนะสีฟ้า
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ครับ หรือเปล่า มีแค่สองอัน
ไม่น่าจะใช่มั้งผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะมันมีถ้วยมีชามมีอะไรน่าจะเอามากินที่ห้อง
น้ำ
ครับผม
แค่สองอันไงตั้งแต่
อ๋อ หรือ
น้ำเราอาเซียนนี่
น้ำมาเซียนผม
โอ้ทุ่งเราเบิ่งเต็มยุงนี่
อืม ป้าธงชาติ
อ๋อเต็มน้ำอาเซียนบ่อยู่
อาเซียน มีเบิดเลย
อ่า
ไทยเวียดนาม ลาวกัมพูชา เขมรสหรัฐอเมริกา ที่เหลือกับโบจัก
กัมพูชายังมาก็มีเนาะ
เบิ้ลได้เบิ้ลชอง
ยังบ่นั่นบ่
เมียนเมียนมาแล้วก็หรือว่าพม่าพี่น้องเอ้ย
เพื่อเอา หน่อย
ไปชันบานนี้ขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่ว่า มีหยัง อ่าสิกลับแล้วก็ยัง ไปปล่อยใจเพิ่นอยู่ ตู้กินแล้วบ่ข้าวเช้า
กินอะไร
อื
เรียบร้อยแล้วบ่
ม เจ้าได้ใช่
ยังแล้วว่าสิ กินขนมอยู่
มีแต่ก็นั่นก็ห้องท่องเบะแวะเมื่อเบะปั๊มไปอย่างเมื่อพุ่นเนาะประมาณนั้นน่ะก็
โดยแต่ปั๊มเธอยังก็ได้
อืม
ก็ข้างทางกับควันกุ้มกัน บ่ายขึ้นรถด้วย
ก็ข่อยก็ท่านได้อยากเนาะอย่าถามเพื่อหมู่เพื่อพวกนั่นแหละ เป็นไงเนาะหากเมื่อพุ่นก็ได้กินคือเก่า มีวันได้เฮ็ดได้กินถ่าอยู่ก่อน อยู่หมกบ่ เมื่อบ่กินก็บ่ได้เด้นั่นก็
ต้องกิน
ต้องกิน <laughs> อิ่มจะชีไม่ได้ใส่กระยาเจ้าก็ต้องกิน <laughs> น้ำใจของของเราเด้เราจะให้กินเนาะ
โดย
บ่ได้เป็นเป็นกฎระเบียบพี่น้องเอ้ยบ่แม่นกฎหมายแต่กฎระเบียบ
อืม
อืม ต้องได้กินนะ อ่าเอาละซะพี่น้องเอ้ยพอเตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้จังใดก็ขอมกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนที่ฮักแพงเนาะ ดังที่เฮาเกินไปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยตามที่ในคลิปนั่นแหละเพราะว่า อ่าหมอเพิ่นนัดมาอีกกับวันที่สิบสอง สิฮอดนี่แหละ พี่น้องยังนะ ฮึ อ้างเรียกให้แท้ ห้วย
ลุง
ให้ก็เป็นได้ ไม่ได้เดี๋ยวนี้ บ้า เป็นอะไร เมื่อให้ประตูตัวพ้นมีด จัดออกนะ
อืม
มันยากแท้ ปัดจวดออกรถก็ตะปูดไม้นี่ตัดปุดออกรถ
เออ
เนาะ <laughs> ฮ้อนไปจักหาบ่คืน
เนาะ
เพื่อนฮ้อนเลยกลางเว้น
ถอดออกซะ
อืม
ใส่ยามเป็นนั่น
วันที่สิบสองพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ให้เก็บเสื้อเก็บผ้ามา คาดว่าจะยิงยาวดึงดาวอยู่เพิ่นว่ารอบนี้ก็ได้
<laughs> อย่าดึกดาวก็มา
<laughs> เอ่อจักสิยาวส่ำใดก็พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเอ่อจักสิยาวส่ำใดแต่เพิ่นว่ายาวเนาะ
โอ้
เอ่อแต่ว่าเตรียมเงินมาให้พร้อม เตรียมร่างกายเตรียมจิตใจ เอ่อเพราะว่าต้องได้อยู่เฮิงเฮาก็เนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยแล้วก็เตรียมเงินจึงสำคัญสุดแหละ
เท่านั้นแหละ
ห้าแสนพี่น้องเอ้ย
ปัจจัยเท่านั้นแหละ
อืมตอนนี้เรามีอยู่สามแสนห้า เนาะบวกลบคูณหารก็บ่ฮู้ว่าสิจะได้เมื่อดูบ้านพุ่นแหละก็สิบ่เบิดหลายปานใดดอกเฮามาสองคืนก็เบิด สิบ่เกิน สามสี่ พันติประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็สิเหลืออยู่ดอก ประมาณอัน สามแสนสี่ กว่าๆพังเบิ่ง แล้วก็สิ อ่าเนาะ หามาให้เพิ่นนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยจักสิหามาแบบใดละเพิ่นจะได้ห้าแสนเนาะต้องการห้าแสน อืม ยังยังบ่ได้ก็ให้มันได้ตัวเลขกลมๆก่อน ตัวเลขห้าแสนบาทนี่ก็เฮาก็ อุ่นใจแล้วบาดนี้เพิ่น สิว่าไปแนวใหม่เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นว่าว่าได้ส่ำนั้นแหละถ้ามันพอหรือบ่พอก็แม่นทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นสิจัดการเองเพิ่นว่า เพิ่นว่าไว้ซี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เฮาก็บ่อยากให้เดือดร้อนเพิ่นนั่นแหละถ้ามันเนาะถ้ามันพอมีได้เฮาก็สิให้เพิ่นเบิดเฮาได้มาเท่าใดก็ให้เพิ่นน่ะนะแต่ว่า จนกว่าเพิ่นว่าพอแล้วค่าใช้จ่ายน้องชิงชัยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าอยากลงบ่น่ะ
อยากไปบ่
อืมไปซะพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้จังใดก็วันที่สิบสองเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่ฮักแพง และก็แนะนำสิ่งดีๆโดยตลอดมาจำนี้ตีเตือนพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆขอบบุญขอบคุณเนาะตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้น จนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู้ได้ความไข้อย่าสู้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงพร้อมครอบพร้อมครัวอายุมั่นขวัญยืน เฮงเฮงรวยๆตลอดปีและตลอดไปพี่น้อง เอฟ ซี บัดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าทั้งในและก็ต่างประเทศเด้อเนาะสาธุไปสำหรับมื้อนี้ทางทีมงานของเฮาก็ขอตัวเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยเจอกันสปปลาวบัดนี้เนาะบ๊ายบายบายพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ยไปชิง